RPM Network Present โจนะครับผมก็สวัสดีพี่ๆน้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ชาว Minecraft ด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Victory Cast นั่นเองนะครับผมรายการที่จะทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมพวกเราครับ ก็วันนี้นะครับผมอย่างแรกเลยที่เราจะบอกทุกครั้งครับผมวันนี้วันที่ 5 นั่นเองนะครับผมวันที่ 5 พฤษภาเวลา 5:18 นาทีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะเอาปลั๊กอินมาฝากกันนั่นเองครับผมซึ่งเป็นปลั๊กอินที่มีคนได้ร้องขอมาเยอะนะครับผม นั่นก็คือปลั๊กอิน mypet นั่นเองครับผม mypet นะครับผมมันแปลว่าสัตว์เลี้ยงของฉันนะครับผม pet เนี่ยแปลว่าสัตว์เลี้ยงส่วน my เนี่ยแปลว่าฉันนะครับผมพอมารวมแล้วเนี่ยมันแปลว่า สัตว์เลี้ยงของฉันนั่นเองนะครับผมส่วนมากเนี่ยคนที่ได้เข้ามาถามเกี่ยวกับปลั๊กอิน mypet เนี่ยนะครับผมส่วนมากเลยนะครับผมเขาจะถามเรื่อง permission นะครับผม ผมก็ได้ไปหามาให้นะครับผมก็ตอนนี้ก็หาเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมนี่มีทั้งหมดประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยใส่ลิงก์โหลดไว้ข้างล่างใต้ description ไว้ให้นะผมให้เราเนี่ยทำการดาวน์โหลดไปนะผมเป็น Notepad นะผม โอเค อย่างแรกเลยครับผมให้เปิด Google ขึ้นมานะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปว่า Bukkit เว้นวรรค mypet นั่นเองนะครับผม กดเข้าไปเลยนะผม mypet Bukkit นะผมพอเข้ามาอยู่ในหน้าต่างนี้นะผมอยู่ในหน้าต่างของเว็บ Bukkit นะผมของ mypet เนี่ยคือมันจะไม่มี permission แล้วก็ comment ให้นะครับผมว่าเราต้องเข้าเว็บตัวตรงของ mypet เองนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ไม่เข้าละกันเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการจดไว้ให้แล้วนะผมนี่ก็เป็นอีกปลั๊กอินหนึ่งนะผมที่ผมเนี่ยได้ทำการจดสคริปต์นะผมเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยจะไม่จดเลยคือจะพูดล้วนๆนะครับผม ซึ่งเจ้าปลั๊กอิน mypet เนี่ยมันสามารถสร้าง NPC ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่สอนในการสร้าง NPC ละกันนะครับผมเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาไว้ทำการแบบให้ผู้เล่นเนี่ยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงซะส่วนใหญ่นะผมแล้วก็มาตีกันประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมให้เราเนี่ยเริ่มประมาณกลางๆนะครับผม ก็ดูแถบด้านล่างขวามือครับผมจะมีไฟล์ไหนให้เราทำการดาวน์โหลดไปนะครับแต่เกิดไม่มีเวอร์ชันที่เราต้องการนะครับผมให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้นไปข้างบนครับผมแล้วคลิกที่หัวข้อไฟล์นะครับผมเพื่อดูไฟล์ทั้งหมดของเจ้าปลั๊กอิน mypet นั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นครับผมให้เราเนี่ยทำการเลือกเวอร์ชันที่เราต้องการนะครับผมซึ่งปลั๊กอินตัวนี้นะผม support ตั้งแต่เวอร์ชัน 1.0.0 นั่นเองครับผมเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่มันจะมาเป็น mypet เนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็น myfox ครับผมmyfox ก็คือหมาป่าของฉันนะ fox แปลว่าหมาป่านะครับผมหรือว่าจิ้งจอกนั่นแหละนะครับผมพอมาถึงเวอร์ชัน 1.4 เนี่ยเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น mypet นะผมเพราะมันจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยที่ได้เข้ามาแบบหรือว่าเจ้าของเซิร์ฟที่เข้ามาเนี่ยโหลดหาปลั๊กอินเนี่ยเขาจะได้แบบเข้าใจว่าอ๋อสัตว์เลี้ยงของฉันนี่เองนะผมถ้าเกิดเป็น myfox นี่ก็แบบงงเฮ้ยจิ้งจอกของฉันจะมีไว้ทำไมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมพูดง่ายๆคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาได้ ตั้งชื่อปลั๊กอินเนี่ย เหมือนกับว่ามันไม่เป็นจุดสนใจไงฮะแต่ว่าตอนนี้สนใจแล้วนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ test ในส่วนของเวอร์ชัน 1.5.2 กันละกันนะครับผมซึ่งผมต้องโหลด mypet 1.1.1 นั่นเองนะครับผม ปลั๊กอินตัวนี้ก็กินทรัพยากรเหมือนกันนะครับผมกินไป 710.3 กิกะไบต์นั่นเองนะครับผมแต่ว่าน้อยน้อยกว่าSurvival Game Survival Game น่าจะประมาณ8 up นะครับผม8 up 800 นะไม่ใช่ 80 พอปลั๊กอิน mypet เนี่ยของเราเนี่ยผมได้ทำการโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยไปไว้ด้านหน้า desktop เลยนะผมบางคนจะบอกว่าเอามาไว้ทำไมด้านหน้า desktop นะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้งงนะครับผมว่าเอ้ยโหลดมาแล้วแล้วอยู่ไหนอะไรประมาณนี้นั่นเองครับผมซึ่งผมก็จะงงไปด้วยแหละฮะประเด็น เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อสักครู่ครับผม หลังจากนั้นครับผมให้เราเนี่ยทำการ run ไปเลยครับผม run เลยนะครับ ปลั๊กอินที่ผมมีอยู่ก่อนหน้านั้นครับผมก็คือ Essential แล้วก็ Group Manager นะครับผมก็คือเป็นปลั๊กอินยศนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าเกมครับผมผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูในหน้าต่าง CMD นะครับผมของปลั๊กอิน mypet นะผมเขาจะมีบอกไว้ให้ผมว่าเราเนี่ยมีโลกกี่โลกนะผมอย่างเช่นคุณมี 10 โลกเนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นว่า mypet add แล้วก็ตามด้วยชื่อ world นะผมแล้วก็ to default group ประมาณนี้นะครับผมซึ่งของผมเนี่ยมีทั้งหมด 3 โลกก็คือมี world แล้วก็มี nether แล้วก็ the end ครับผมนัดต่อมาผม0 pets load 0 pet นี่ก็หมายถึงว่าภายในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดกี่ตัวครับผมอย่างเช่น คุณมี 70 ตัวนะพอคุณ stop serve ไปเนี่ยในหน้าต่าง CMD มันก็ขึ้นมาด้วยว่า mypet แล้วก็จำนวนสัตว์เลี้ยงภายในเซิร์ฟเวอร์คุณแล้วก็ pets แล้วก็ load ประมาณนี้นะครับผมส่วนอันนี้บรรทัดสุดท้ายคือเวอร์ชันครับผมว่าเราเนี่ยได้โหลดเวอร์ชันของปลั๊กอิน mypet มาในเวอร์ชันไหนนั่นเองนะครับ วันนี้อาจจะพูดละเอียดนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดละเอียดจริงไหมเนี่ย โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะปรับเป็นหน้าจอใหญ่นะผมแต่ว่าไม่ได้เปิดโหมดจอใหญ่นะครับผม งงไหมไม่งงนะครับ เข้าไปที่ multiplayer ครับผมแล้วเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ของคุณนะครับผมซึ่งของผมก็เป็น 127.0.0.1 นั่นเองนะครับผมแล้วก็จอยเซิร์ฟเวอร์ไป นะครับ รอสักครู่นะครับผม รอสักครู่นะครับผมตอนนี้เขากำลังทำการโหลด map มาให้นะครับผม รู้สึกจะเกิดแล้วครับ น่าจะเกิดในน้ำนะครับผม ดำ หน้าจอดำ อ้าว รู้แล้ว รู้สึกว่าเราจะอยู่ใต้ดินนะครับ นี่ไง อึ๊บ เย่นะผม โอเค เราได้เกิดขึ้นข้างบนแล้วนะครับผม ต้องขอโทษด้วยที่แมปในวันนี้มันคงจะไม่ดีเหมือนวันก่อนนะครับผม อย่างแรกเลยครับผม ในส่วนของโฟลเดอร์ mypet เนี่ย เขาได้ถูกตั้งค่าไว้ว่าถ้าเกิดจะตีสัตว์เลี้ยงแล้ว เอ้ย ตี monster หรือว่าตีสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ย เพื่อให้ได้สัตว์เลี้ยงนั้นมาเนี่ย โดยใช้นี่ครับผม โดยใช้นี่ ใยแมงมุมนะผม ซึ่งใยแมงมุมเนี่ยสามารถหาได้โดยการตีแมงมุมนั่นเองนะครับผม ซึ่งบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอาจจะปิด drop นะ คือบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแบบคือให้ตี monster แล้วได้เงินอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาได้ใส่อะไรพวกใยแมงมุมอะไรประมาณนี้ไปใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็ต้องทำการปิด drop ครับผมว่าตีแมงมุมแล้วตีแมงมุมแล้วไม่ได้ใยนะ อะไรประมาณนี้ครับผม เพื่อไม่ให้ผู้เล่นที่ ต้องการใยแมงมุมเนี่ยได้ไปตีแมงมุมเล่นกันนะผม เพราะบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอาจจะเอาไปขายนะผม บางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะขายแบบกดราคาแบบประมาณ 50 ทูได้ 1 เส้นอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะผม โอเค อย่างแรกเลย เราต้องมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตนเองนะผม ซึ่งผมก็จะเอาใยแมงมุมเนี่ยตีหมูตัวนี้ นะผม รอสักครู่ครับผม พอตีตายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผม สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะไม่ตายนะผม แต่มันจะขึ้นว่าพริกนะผม ชื่อสัตว์เลี้ยงนะผม ส่วนในช่องแชทเนี่ยมันจะขึ้นชื่อมาให้ว่านี่สัตว์เลี้ยงชื่อพริก HP เท่าไหร่ damage เท่าไหร่ hunger เท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะผม ซึ่งพอเราตีไปเสร็จแล้วนะผม เราก็ต้องพิมพ์ไปว่า ทับ PSA นะผม PSA นี่ย่อมาจาก Pet Send Away ครับผม Send Away คือเหมือนว่าการเก็บสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผม ให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อย่อไปนะผม จะพิมพ์ชื่อเต็มว่าชื่อเต็มมันจะไม่ support นะครับผม ให้เราเนี่ยพิมพ์ว่าทับ PSA เพื่อทำการเก็บสัตว์เลี้ยงครับผม แล้วกด enter ไปปั๊บ มันจะขึ้นว่า you send pig away คือคุณได้เก็บสัตว์เลี้ยงแล้วนะ พอเราเนี่ยได้เก็บสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับผม สักครู่ครับ พอเราเนี่ยได้เก็บสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับผม ให้เราเนี่ยพิมพ์ไปว่าทับ PC นะครับผม PC ย่อมาจากอะไร PC ย่อมาจาก P Pig Call ครับผมนะ Pig Pet เอ้ยนะ my pet call pet นะครับผม pet call pet ก็คือเหมือนว่าการเรียกสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผม ก็กด enter มาปาบ มันจะขึ้นว่า pig come to you นะผม แล้วมันเนี่ยจะอยู่ใต้เท้านะผม สำหรับใครที่เพิ่งลงปลินตัวนี้ครั้งแรกเนี่ย แล้วถ้าเกิดเรียกสัตว์เลี้ยงมาแล้วสัตว์เลี้ยงหาไม่เจอเนี่ย ให้เราเนี่ยก้มดูที่เท้าตนเองนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะ ว่าบางครั้งเนี่ยแบบโอ้อาจจะตกใจที่สัตว์เลี้ยงอยู่ไหนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับผม ทับ p info นะผม p นี่ย่อมาจาก pet ครับผม info ก็คือแปลว่าการเช็คข้อมูลนะผมพอรวมไปแล้วคือเช็คข้อมูลสัตว์เลี้ยงของ player ไหนนั่นเองครับผมให้เราเนี่ยทำการเว้น ช่องไฟหนึ่งช่องนะผมแล้วก็ใส่ชื่อสัตว์เลี้ยงตัวเอ้ยขอโทษครับให้ใส่ชื่อผู้เล่นคนนั้นไปครับผมซึ่งผมจะเช็คเป็น Victory 01ครับผมก็คือเช็คตนเองครับผม มันจะขึ้นแล้วว่า HP 20นะผมจะแตกต่างกันนะผมเมื่อกี้ตอนเราตีไปเนี่ยมันจะขึ้นชื่อสัตว์เลี้ยงให้ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นชื่อสัตว์เลี้ยงให้เพราะว่าอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงเราครับผม ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับผม แต่เกิดเราเช็คคนอื่นเราก็ต้องพิมพ์ว่าทับ p info แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยชื่อของบุคคลนั้นนะครับผมซึ่งผมจะ test เป็นคูณ206นะครับผมพอกด enter ไปเนี่ยมันจะขึ้นว่า this player is not online ก็คือ player เนี่ยไม่ออนไลน์นะไม่สามารถเช็คข้อมูลได้นะครับผม จำไว้นะครับผมถ้าเกิดจะเช็คข้อมูลเนี่ยผู้เล่นคนนั้นต้องอยู่ภายในเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผมไม่งั้นจะไม่สามารถเช็คข้อมูลได้นั่นเองนะครับ ต่อไปครับผม ต่อไปอะไรดี ต่อไปนี่อันนี้ละกันนะครับผม ก็คือ pet list นะครับผม pet list อันนี้ต้องพิมพ์ตัวเต็มนะครับผมเขาไม่ได้กำหนดตัวย่อให้นะครับผม pet list pet list คืออะไร pet list ก็คือการที่เราเนี่ยจะทิ้งสัตว์เลี้ยงของเราผมอย่างเช่นเนี่ยเราเบื่อแล้วสมมุติของผมเนี่ยเป็นหมูใช่ไหมฮะผมเบื่อแล้วเนี่ยโอ้หมูอยากเปลี่ยนตัวอื่นแล้วก็พิมพ์ว่า pet list นะผม pet list แล้วก็เว้นวรรคตาม